ชีวิตเด็กท้องนา เกิดมา ท่ามกลางสายลมแสงแดด อยู่กับพี่น้อง ร่วมท้องสองคนฝาแฝด ท่ามกลางสายลมแสงแดดที่เพกเผาอยู่กลางทุ่งนา เช้าตื่นขึ้นตอนวาย แบกไถ ไปทุ่งหวังมุ่งดำกล้า กินโคนสาบไฟ ติดกายหน้าอายขายหน้า นุ่งดำสวมดำไรค่า วาสนาอาภัพอาบจน เด็กท้องนา เกิดมาก็เหมือนมีกรรม ตากแดดหน้าดำชอกช้ำหัวอกเหลือทน ถึงใครจะว่า ช่างเขาพอเล่ามันจน เกิดมาทั้งที่เป็นคนกลัวอะไรกับเรื่องจนมี ชีวิตเด็กท้องนา ศึกษา ก็เพียงแค่ชั้นป สี่ อ่ำสอนตัวกอถึงพ่อพอแล้วน้องพี่ จะจนคนแค้นหรือมีไม่ใช่อยู่ที่ปริญญา